สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะพามาบุกแก๊งยากูซ่ากัน โอเคเราจะขี่ไม้กวาดไปนะ เพราะวันนี้ใส่ชุดแม่มด วันนี้ก็จะแบบอันแก๊งยากูซ่าสีดำก็จะสบายสบายหน่อย จะไม่ดุเท่าแก๊งยากูซ่าสีชมพูเถอะ โอเค เริ่มแรกต้องแอบเข้าไปก่อนนะ อันนี้เข้าผิดทาง เข้าไหมเข้าไหม เข้าผิดทางแล้ว เอาปืนมา จะใช้ปืนไปทำไมแล้ว เราไม่ต้องทำอะไร แค่เดินเข้าไปมันก็มาหา อันนี้เราจะเล่นแบบชิวๆนะ ไม่ยากลำบากอะไร อันนี้ตกละตกละตาย อันนี้เล่นแบบชิวๆ ไม่เป็นอะไรมาก โอเคเราก็จะแบบยิง โอเคยิงตาย มันก็มีรอดมาบ้าง ตรงนี้ก็จะเข้าไปหาเรื่องครั้ง ล่อมันออกมา ล่อมันออกมา เราต้องเริ่มล่อยากุซ่าออกมา เราจะล่อออกมาให้หมดแก๊ง เราจะให้ตำรวจจัดการด้วยอีกส่วนหนึ่ง ตัวเองจัดการอีกส่วนหนึ่ง เราก็ได้เข้าไปตรงนี้ก็จะมีแก๊งยากุซ่าอีก ไปเลย โอเค ตรงนี้มีอยู่นะ แต่ไม่อยากเข้าไปก่อนโอเค ขับไปกวาดไปข้างนอก เพื่อความระทึกเราต้องวิ่ง เพื่อความระทึกต้องวิ่งด้วย วิ่งไปวิ่งไป พอวิ่งไปตรงนี้ปุ๊บ ก็เจอแก๊งยากูซ่าที่เฝ้าไว้ มันก็ตามล่าเรา ตามล่าเรา เราต้องรีบวิ่งไปหาตำรวจ รีบขี่ไม้กวาด วันนี้เป็นแม่มด ตึง ไปแสง ใช้พลัง ใช้พลัง ใช้พลังเวท โอเค มาแจ้งเตือนอะไรตอนนี้ โอเค เราใช้พลังเวทจัดการแก๊งยากูซ่าไปนิดนึง เดี๋ยวจะไปช่วยให้ตำรวจ เปิดเสียงเพื่อความอรรถรส เพื่อความได้อรรถรสกับคนเล่น อันนี้ดังเกินไปหรือเปล่า จัดการมัน จัดการ รู้สึกว่าดังเกินไป ปรับเสียงเบาหน่อย รู้สึกว่าตัวเองเรื่องมากแล้วหนึ่ง เบาเกินไป ปรับอีก โอเค แค่นี้น่าจะพอดีมั้ง นะ จัดการไม่ยัง อันนี้เราเล่นแบบชิวๆ เฉย ไม่ได้คิดอะไรมาก ใครอยากให้จัดการแก๊งยากูซ่าสีชมพู ยกมือมาแต่ไม่จัดการดีกว่า ยาก อันนี้ง่ายกว่า วิ่งไปหาตำรวจไม่วิ่งนะ ขี่ไม้กวาดไปเลย ไม่อยากระทึกขวัญ วิ่งไปเลย ไปเลย โอเค ทางไปป้อมตำรวจก็อยู่แถวๆนี้นะ ไปหาตำรวจ ก็จะเจอตำรวจ เหมือนว่ามันจะยังไม่มา ไหน ไปดูก่อน ว่ามายัง โอเค รอก่อน รอก่อน เราไปดูแถวแถวโรงเรียนดีกว่า เผื่อจะอยู่แถวแถวนั้น โอเค นั่นไง เจอแล้ว เจอแล้วหนึ่งตัว จัดการปล่อยพลังเวทใส่ เออจะทำซีรีส์แนวพ่อมดแม่มดดี ไม่เอาดีกว่า คิดเนื้อเรื่องไม่ออก คนที่ขอละครไม่ อาจจะได้นานหน่อยนะ เพราะว่าเราคิดไม่ออก จบนะ ทั้งที่ดี ถ้าขอเอาหัวข้อง่ายๆนะ ไม่ต้องยาก คิดไม่ออก เดี๋ยวพอไปทำอ่ะ คนนี้คนนี้ก็หาว่าเราก๊อป เราก๊อป บางคนอาการหนักเลย บอกว่าเราไปก๊อป ก๊อป บอกว่าเราไปทำตามเขาที่เนื้อหาในช่องมันก็ไม่มี ปัญญาอ่อน โอ้ แค่เนื้อเรื่องเหมือนกันหาว่าเราไปก๊อปคนนู้นคนนี้แล้วล่ะ อย่างเช่นเรื่องที่แค้นแสนรัก อันนั้นมันน่าจะบังเอิญเหมือนพี่แตงกวา แล้วจะไปดูพี่เขาให้หมดทุกคลิปหรือไง ขอบ่นหน่อย โอเค โอ้ มาแล้ว มาแล้ว จัดการ ให้ตำรวจจัดการไปก่อน ตำรวจกำลังชกต่อยกับแก๊งยากูซ่าสองคน ช่วยมากเลย ตายไปหนึ่ง โอ้โห ยุติธรรมมันก็ตามได้เดี๋ยวเรา ปล่อยพลังเวทใส่ ตาย อันนี้เล่นแบบชิวๆนะ แก๊งที่ไม่ได้โหดอะไรมาก แบบชิวๆ โอ๊ย โอ๊ย กดผิดโดนพลังเวท เอาตาย ตายเรียบร้อยเลยสมอลลี่ จ้า ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ช่องเรานะ เพราะตอนนี้ช่องเราใกล้จะ 70 ซับแล้ว ช่วยกันกดหน่อย บอกให้ช่วยไง ไม่ชอบก็ต้องกด โอเค เราไม่บังคับนะ แค่พูดเฉยๆ ถ้าไม่ชอบไม่ต้องกด ก็ไม่ต้องกดก็ได้นะ บ๊ายบาย จบกันแค่นี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดด้วยนะ ย้ำอีกครั้ง ถ้าใครชอบนะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะ โอเค กดด้วยนะ